One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีมังกรวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีมังกรทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ ไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นภาพรวมเปิดไพ่ไว้แล้วจะได้รับคำคำทำนายได้เลยนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักมาได้นะคะ จิ๊บนะจ๊ะสี่สิบห้าไม่มีแอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามทุกช่องทางเลยอ่ะมาราศีมังกรแบบโสดก่อนเลยนะคะ ราศีมังกรโสดแบบมีคนคุยมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าดีงามมากเลยค่ะ เป็นไพ่จักรพรรดินีนะคะ อยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ไพ่คู่รักที่ดีที่สุดคุมเรื่องราวนี้ไว้แปลว่าคุยแบบหวานคุยแบบดีมาก คุยแบบที่ฝันไว้เหมือนชายในฝันหญิงในฝันที่เข้ามาในช่วงนี้ในชีวิตนี้พอดีเลย แล้วยังไม่พอนะอันเนี้ยสองใบเนี้ยมันเป็นพลังแบบเต็มร้อยเต็มสิบ อ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าหวานมาก ดูแลกันดีมาก นี่ยังไม่ใช่คนรักนะ แต่สภาพเหมือนคนรักกันแล้ว หวานสุด หวานจริง คืออีกนิดเดียวคือได้กันแล้ว <laughs> อารมณ์นี้ แถมไพ่ตัวตนมีไพ่ของความบริสุทธิ์ใจความรักที่จริงใจต่อกันมากๆนะ ไพ่ถ้วยอ่ะ อยู่ในตำแหน่งของตัวตนแปลว่ามีความรักความจริงใจให้กันมากๆ แม้จะคุยกันน้อย อาจจะมีบางช่วงรู้สึกว่าคุยกันน้อยอยากคุยเยอะกว่านี้ และความคิดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไปในทางเดียวกันหมดเลย มีแต่ไพ่ดีๆพลัง แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เนี่ย สี่ใบเข้าไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นราศีมังกรที่มีคนคุยคือหวานเวอร์หวานจัดหวานเวอร์วางหวานจนเพื่อนเพื่อนสงสัยหวานจนคนรอบข้างอิจฉา สรุปว่าเป็นแฟนกันหรือยัง อาจจะมีคำนี้หลุดออกมาจากคนรอบตัว เพราะว่าจริงๆแล้วเขายังเป็นแค่คนคุยนะ แต่แค่หวานจัดแค่นั้นเองนะคะ งั้นมาดูกันต่อสำหรับราศีมังกรที่ไม่มีคนคุย ราศีมังกรที่เป็นโสดนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นยังไงบ้างนะ โสดแบบโสดสนิทนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ว่า มี มีเพื่อนที่พยายามจะจับคู่ให้ แนะนำให้รู้จักมีพ่อสื่อแม่ชักอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าความรู้สึกคือ อ่า จริงๆแล้วยัง ยังใช้ความคิดตามเหตุตามผลอยู่ รู้สึกว่ายังเข้ากันไม่ค่อยได้ แต่ถ้าความรู้สึกทางฟีโรโมนนะ มันมีไพ่สองใบนี้ เออ ความรู้สึกทางเพศ เออ มันขึ้นสูง แต่ว่าความรู้สึกที่จะเป็นแฟนจริงๆอะมันยังไม่ขึ้น เออ งงไหม ไม่งงนะ ราศีมังกร นานๆทีราศีมังกรจะเจอแบบนี้นะ บอกได้เลยราศีมังกรนะจริงจังกับความรัก แต่อันเนี้ย เดือนเนี้ย ไม่ค่อยอยากจะจริงจังกับความรัก อยากจริงจังเรื่องบนเตียงมากกว่าบอกเลย คนโสด โสดสนิทระวังจะเจอคนที่มีลักษณะเป็นกิ๊กเท่านั้น เออ หรือไม่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำไมปิ้นป้อนกระล่อนแบบผิดปกติ หรือไม่ก็โหยหาเขามาก รู้สึก รู้สึกว้าวุ่น รู้สึก รู้สึกนึกคิดอะไรจินตนาการที่มันเป็นเรื่องเรื่องไม่ใช่ความรัก เออ มันเป็นตัวรองของความรักแต่มันพุ่งขึ้นสูงปี๊ด เอ๊ะ จะพูดยังไงดีวะ <laughs> จะพูดยังไงดีให้เข้าใจแต่คงเข้าใจกันแล้วแหละ สิบแปดบวกนิดๆนะ ช่องนี้เด็กดูไม่ได้ เออ อ่ะ คืออย่างนี้ คือราศีมังกรที่เป็นโสดค่ะ ช่วงเดือนนี้เอาเป็นว่ามันมีคนแนะนำให้รู้จักหรือรู้จักกันโดยบังเอิญเพื่อนของเพื่อนคนรู้จักของคนรู้จักซึ่งมาแนวโน้มในเรื่องของความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งมากกว่าที่จะรู้สึกอยากที่จะเป็นแฟน เออ อาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากเป็นแฟนหรอกแต่รู้สึกว่าเรื่องนั้นสำคัญในช่วงนี้รู้สึกมากเป็นพิเศษ เออ เอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันเนาะ โอเค จบราศีมังกรค่ะ อ่า โสดแบบไม่สนิทละกันราศีมังกร คือสถานะโสด แต่ว่าถ้า ถ้าคิดตามเหตุตามผลคือฉันโสด แต่ระวังว่าจะไปเจอใครสักคนน่ะที่แบบรวดเร็ว หรือไม่ก็ทำให้เรากระตุ้นด้านมืดใน กระตุ้นเสือในตัวได้อะไรอย่างนี้นะคะ อารมณ์นี้ประมาณนี้ไปว่าคุณเจอแหละ แต่มันอาจจะไม่ใช่ความรักนะราศีมังกรช่วงนี้ งั้นมาดูกันต่อว่า แล้วไพ่จะบอกว่าคนที่เข้ามาในช่วงนี้ เขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า เขาหรือเธอคนนั้นนะราศีมังกร ไพ่ ไพ่บอกว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นราศีมังกรเหมือนกันก็เป็นไปได้ หรือคนที่อยู่ในวงการสีเทาๆ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับงานสีเทาๆ ตำรวจทหาร ผู้พิพากษาก็ถือเป็นสีเทาๆได้นะคะ กรมราชทัณฑ์หรือหมออะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นก็เป็นสีเทาได้ด้วย หรืออาจจะเป็นออนไลน์ไปเลย เอ่อ อะไรล่ะ เว็บไซต์ออนไลน์อะไรอย่างนั้นไปเลย ก็เป็นไปได้อะไรก็ตามที่สีเทาๆ หรือเขาอาจจะติดอะไรมากเป็นพิเศษ ติดดูมวยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ด้วย ติดของสะสมบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือไม่ถ้าไม่ใช่ ไม่ใช่ราศีมังกรเหมือนกัน เขาหรือเธอคนนั้นก็จะมีลักษณะที่สนใจเรื่อง เรื่องความรักเป็นพิเศษ แต่ว่าบอกเลยมีไพ่เก้าถ้วยด้วย มีไพ่เจ็ดดาบด้วย อยากจะบอกว่าไพ่สามใบเนี่ยมันคือไพ่ราคะล้วนๆ ไพ่ราคะล้วนๆ ซึ่งรวมอยู่ในตัวคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะราศีมังกรไม่แปลกใจเลยที่ราศีมังกรที่เป็นโสดเมื่อกี้ที่ดูให้ไพ่ชุดก่อนหน้านี้ มีบางสิ่งบางอย่างกระตุ้นเสือในตัวคุณ เพราะอะไร เพราะฝั่งตรงข้ามมีครบจบที่เดียว สามใบนี้คือไพ่แห่งราคะด้านความรักเต็มร้อย ไพ่ใบนี้แปลว่ากิ๊กปิ้นป้อนกระล่อนเจ้าชู้ ไพ่ใบนี้แปลว่าเก่งเรื่องบนเตียง ไพ่ใบนี้เก่งเรื่องบนเตียง มีความรักหรือความชอบทางเพศที่ผิดปกติ หรือไม่ว่า หรือไม่ก็ดีงามกว่าปกติอะ เออ บนเรื่องทางเพศเรื่องบนเตียงเก่งผิดปกติอะ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแถม The Devil มานะ The Devil แปลว่าอะไร แปลว่า ความลุ่มหลง ไฟ ความร้อนแรง ความแบบอยากเจอวันนี้ต้องได้เจอวันนี้ อะไรประมาณนี้ ความหลงไหลได้ปลื้มสามใบเข้ามาอยู่ในคนคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายนะราศีมังกรผู้หญิงที่ร้อนแรงที่สุดกำลังจะเข้ามาหาคุณ <laughs> เออ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่งกาจที่สุดในเรื่องนี้กำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ เออ เออ มันดีหรือไม่ดีเอาไปคิดเอาเอง แต่ว่าเรื่องของแฟนความรักที่จริงจังยาวนานอะไรเงี้ยยังไม่ขึ้น ขึ้นเรื่องนี้เด่นมากสำหรับราศีมังกรที่เป็นโสด แล้วก็แต่อาจจะคุยกันรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันแล้วมีแบบทะเลาะกันเล็กๆ เออ ทะเลาะกันเล็กๆประมาณนี้นะคะอ่ะจบไปสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ โอ้ยเน้นจังเลยอ่ะเดือนนี้ทำไมราศีมังกรแบบเน้นเรื่องนี้นะ ปกติราศีมังกรจะไม่เน้นเรื่องนี้เลยนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีมังกรควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่เป็นโสด ไพ่บอกแบบนี้ อาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะ เกี่ยวกับความรักของตัวเองในช่วงนี้ บางครั้งมันจะอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนอกหักได้บ่อยๆ หรือเสียใจอยู่บ่อยๆ เพราะจริงๆแล้วคุณเองอะยังต้องการความรักที่ยาวนานหรือคุยกันยาวๆ แต่คุณคุณก็กลับรู้สึกไม่พอใจกับบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักที่เข้ามาก็แน่นอนล่ะ เขาตัวพ่อตัวแม่ขนาดนี้ คุณจะไปจริงจังอะไรกับเขาได้ล่ะคะ ยกเว้นคนที่มีคนคุยนะ ราศีมังกรที่มีคนคุยอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาเลย หวานจัดหวานเวอร์ อันนี้พูดถึงราศีมังกรที่เป็นโสดแท้ๆนะ โสดแท้ๆนะ อาจจะ เล่นกับไฟนิดหนึ่งเดือนนี้นะคะ อย่าติดบ่วงไฟแค่นั้นเอง สำหรับราศีมังกรที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนสิงหาคมสำหรับราศีมังกรมาดูในส่วนของความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณนะ ราศีมังกรไพ่บอกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบน่าเบื่อ <laughs> คบกันมานานหรือไงคะหรือยังไง คุยกันแบบเบื่อๆนะ แต่ว่าคุยกันบ่อย แล้วก็ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ทำมาหากินทำงานกันไปนะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบช้าๆ บางครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์จะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรหวือหวาค่ะ เหมือนคู่รักปกติที่อยู่กันนาน อารมณ์ประมาณนี้เลยนะในเดือนนี้ แต่ต้องแต่ต้องบอกนะว่าเฉพาะในเดือนนี้นะที่จะเป็นแบบนี้สำหรับราศีมังกรที่มีคู่แล้วค่ะ งั้นมาดูในส่วนของความรู้สึกกันต่อนะ เจาะลึกเรื่องความรู้สึกนะ คู่ของราศีมังกรนะคะ ชาวสอง เอ่อ ความรักอาจจะความรู้สึกอาจจะสลับกันนะคะ พลังงานสลับกันอาจจะความรู้สึกของอีกคนเป็นความรู้สึกของอีกคนแล้วก็สลับกันเลยก็เป็นไปได้ด้วยในทุกๆคลิปเลยนะ ราศีมังกรคะ คู่ของราศีมังกรรู้สึกโหยหา คลั่งไคล้หลงไหลความรัก รู้สึกคิดถึงใครบางคน รู้สึกอยากโปรยเสน่ห์ รู้สึกว่าตัวเองมีความเจ้าชู้เล็กๆ หรืออาจจะคิดว่าสิ่งเนี้ย ราศีมังกรกำลังเป็นอยู่ก็เลยเบื่อหน่ายก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงนะ ไพ่มันขึ้นว่ามี The Devil ความคิดถึงโปรยเสน่ห์หรือความเจ้าชู้หรือความมี มีเสน่ห์ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ของราศีมังกรอาจจะไปทำอย่างเงี้ยกับใครคนอื่น หรืออาจจะรู้สึกว่าราศีมังกรเป็นคนทำแบบเนี้ยกับคนอื่นแล้วก็เลยเบื่อหน่ายก็เป็นไปได้ด้วย แล้วก็ที่คุมไว้เป็นไพ่ The Death อันนี้น่ากลัวอีกแล้ว ราศีมังกรที่มีคู่แล้วก็ให้ระวังเรื่องของความรู้สึกที่คู่ของคุณอาจจะรู้สึกอยากจบความสัมพันธ์ เพราะมันมี The Devil แปลว่าความหึงหวง อยู่ด้วยนะคะ อันนี้ให้ระวังงั้นมาดูกันต่อในส่วนของราศีมังกรบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ ราศีมังกรรู้สึกว่านี่คือความรักที่หวานฉ่ำที่สุดอ่ะคนละขั้วเลยเห็นไหมความรู้สึก เพียงแต่ว่าอาจจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆไปหน่อย มากไปหน่อยแค่นั้นเอง อาจจะรู้สึกว่าบางคำพูดหรือบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดว่าจะเป็นปัญหาแต่กลายเป็นปัญหา แค่รู้สึกแค่นั้น แล้วก็รู้สึกว่าคนรักยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่ราศีมังกรอีกด้วย ราศีมังกรคิดแบบนี้รู้สึกว่าเฉยๆเกี่ยวกับความรัก บางครั้งก็หวาน บางครั้งก็ทะเลาะกันบ้าง ไม่ได้คิดอะไร คิดว่าคนรักยังยังเป็นที่ปรึกษาที่ดี และเป็นคนรักที่ดีมากๆ แค่ความรักอาจจะเฉยๆลงไปหน่อยเห็นไหม ความรู้สึกคนละขั้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแอบระวังนิดนึงนะ ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ เป็นยังไงบ้าง ในเรื่องของความรักเอาอีกแล้วบ้านแตกอีกแล้ว หมอดูชี้บ้านแตกอีกแล้ว ไม่ถึงกับแตกมันอาจจะมีอะไรที่ คู่ของราศีมังกรนะอาจจะไม่ไว้ใจราศีมังกรเอง หรือราศีคู่ของราศีมังกรอาจจะทำเอง อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำยังไงบ้างเกี่ยวกับความรัก ในเดือนสิงหาคมสำหรับราศีมังกรที่มีคู่ไพ่บอกแบบนี้ค่ะ The Devil คุมเรื่องราว The Devil เป็นบทสรุปเลย เพราะฉะนั้น The Devil แปลว่าอะไร แปลว่าความคลั่งไคล้หลงไหลความรักผิดศีลธรรมหรือความหึงหวง เพราะฉะนั้นไพ่กำลังจะบอกว่าเรื่องหึงหวงหรือมือที่สามหรือความรักที่ผิดศีลธรรมอ่ะมันอาจจะแอบซ่อนอยู่จริงๆ มันมีไพ่ ราชินีพระจันทร์นะ มันอาจจะมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่ คุณอาจจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวหน่อยนะราศีมังกร แต่คุณก็อย่าลืมทำหน้าที่ที่ดีของคุณ เพราะว่ามันอาจจะเกิดเรื่องทะเลาะกันเพราะความหึงหวงก็เป็นไปได้ หรือความรู้สึกที่ว่ามีอะไรแอบซ่อนอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า ก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้ แต่ไพ่แนะนำว่าให้คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดี และเด็ดขาดพอสมควร แล้วมันจะดีเอง เห็นไหมไพ่ไม่ได้บอกให้เลิกกันนะ ไพ่บอกว่าให้ลงดาบนิดหน่อย <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองนะคะสำหรับราศีมังกรขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณค่ะ